นะครับบัดนี้นะ
เออ
ซุ่มไหนบ่ได้มาประซุ่มมือนั่น นี่นี่อูพี่เฒ่าได้เนี่ย
อ้ายอ้าย
เนี่ยนี่อูไอ้เฒ่า
เออเออ
อูไอ้เฒ่าอยู่นี้
เอาแบบเต็มเต็มเลย
เออ
เออ
อูไอ้เฒ่าอยู่นี้ นี่เฮาสิไหวเขาอยู่หม่องนี้ได้ในข้างหลังเนี่ยที่มีกองดินอยู่ เฮาไหวเขานี้แล้วก็ตีไหวเรียบร้อยก็ตีออกรถมาดีเลยเส้นสีน้ำเงินนี่คือสีส่วงเศร้า อืมส่วงเศร้า ออกหลังอูนี่ปุ๊บออกนี่ปุ๊บ แลนตรงมาเลย ตาม ทางลาดยางมึงอีกน้อยนึงแล้วก็มีสี่แยก อืม สี่แยกปุ๊บวิ่งแลนตรงเข้าไปพอบอไส้ บอไส้แล้วก็ปุ๊บเข้ามาตีนปลาไฟ
อะไรตรงนั้นที่มันยึกยักยึกยักอ่ะ
ไหนครับยึกยักไหน
ใกล้จะถึงแล้วน่ะ
นี่บอก
เออขี่ไปหน่อยเออ
นี่นี่นี่ล่องดาวอังคาร
แล้วมันไม่เวียนหัวบอก
ฮะบอบอเวียนดอกมันมันห่างกันอยู่แต่ว่าแผนที่มันน้อย ขึ้นล่องดาวอังคารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิมีทางวกซ้าย เพื่อที่สิตัดบ่ต้องผ่านล่องเอ่อเนินพิมพ์ท่องไม้ ที่ออกมาทางซ้าย
งงงง
นั่นเห็นบ่น่ะ
เออมันนั่นจุดหนึ่งเนี่ยค้นขนุน
นี่ลงมานี่นี่นี่ต้นขนุนสีอยู่หมองนี้ครับ
ก็แมน
โน่นทางปะโน่น
นี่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 ค้นขนุนนี่
ผม
ค้นขนุนมองนี่
ไอ้นี่มันจุดหนึ่งบองเนินแล้ว
เออ
เออนั่นละ
จุดสีเนี่ยเดี๋ยวยี่แปดก็สั่งสีไปเฝ้าให้
นั่นหาคนถือขนาด
เฮ้ยเอาแบบไม่ต้องขึ้นเขาเลยไหมไปเฝ้าจุดเจ็ดได้ไหม
มาเฝ้าจุดสีให้แต่ว่าจะไปขึ้นหลังกุฏิมานี่
ไกลแล้วน่ะไม่ใช่ไกลแล้วน่ะ
บอแมนว่าปล่อยโตไปแล้วไอ้ สองแปดกับสามสี่มึงมามาท่านหมดจุดสี่ล่มตีลังกากันอยู่หลังกุฏิ อ่าเลยพอพอกินข้าวแล้วจุดเจ็ด จุดเจ็ดปุ๊บ
เดี๋ยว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 ค่อยไป
เออ
แต่ว่าตอนปล่อยมาตอนปล่อยออกไปอ่ะ
อ่า
จริงๆว่าน่าจะมีคนปิดท้ายไปด้วย
มีมีมี
ไอไอคนที่ปิดท้ายตามหลังไปไอพวกประจำจุดเนี่ย
อ่า
มันได้มันได้ไป
มันจะมีแค่มีแค่จุดสี่จุดเดียว
จุดใหญ่แล้ว
ช่วงช่วงเศร้าเนี่ยมีจุดหนึ่งบ่มีคนประจำ
อันนี้
คนประจำ
อันนี้เอาไว้เอาไว้เข้าใจกัน
อ๋อ
เวลาคันมีรถเสียปุ๊บเอาอยู่หม่องไหนครับ
อ๋อ
อยู่จุดหนึ่งโอ้จุดหนึ่งเดี๋ยวถ่ายอยู่นั่นก้อนเดี๋ยวสิส่งคนไปซอย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เบอร์โทรนี่ไว้เขาจะติดเบอร์โทรไว้
อ๋อเข้าใจครับ
จุดนี้เขาติดติดเบอร์โทรไว้สมมติรถเสียไปไอ้ไอ้ผ่านหม่องไหนแล้วผ่านจุดหนึ่งไปแล้วโอ้แสดงว่าอยู่ช่วงจุดหนึ่งกับจุดสอง
อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่มีคนมา
บ่มีคน
แต่ว่า
แดงๆนี่มีคนนี่
ไอ้ที่ว่าแดงๆมีคน
แดงๆวงๆมีคน
อีนี่อีนี่อีนี่มีคนตัวก็เฮียตัว
ไหนคนชี้ด้วย
แดงอยู่คนนึงก็มีเฮียอยู่ตัว จุดสีเนี่ยมีปัญหาให้บอก โดน โดน ดันดันดันหน่อยมั้ง เสียงขวาแล้วพี่
จานว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เสียเสียเสียงขวา
หนึ่งโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เออออกแรงกันไปถ่ายวิดีโอไว้ให้
แล้วไปทางซ้ายดีกว่า
ขวาขวาดีกว่าครับแล้วซ้ายตัดยาก
แต่ว่านี่มัน
มันเสียเสียจังหวะพี่เสียจังหวะเมื่อกี้เองเอง เอาเบสบัสบัสบัสช่วยหน่อย บัสช่วยหน่อย
เฮ้ยมันตายตรงนี้
ยากเล่นยากเนินเนี้ยบอกเลยอ่ะ
ขาผมไม่ค่อยถึงไงผมบอกพี่
เดี๋ยวผมไม่เห็นไม่ร้อง
หลบมันลื่น
เฮ้ยยี่ห้ออะไรวะ เอายังเอายัง เอาละเขาพี่แล้ว
เตะซ้ายดีกว่า
ออกขวาดีกว่า
กระแทกไหวก็เอาเอารถขาถึง
อ๋อ มีคนนำเราก็รู้แล้ว เดี๋ยวมาทางนี้แหละ โอ้ยมันง่ายจริงเหรอ
หมอน้ำหมอน้ำหมอน้ำ ระวังเลย
อ๋อ มาเลย
ทางไป
มา ดับเบิลยู อาร์
มันเละ
มาเดี๋ยวพี่ว่า เดี๋ยวผม นับแต่ต้องต้องหลบเดี๋ยวเขาจะงะตัวเราแล้ว
ไม่เขาก็ไปนู่น
เอา พืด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 
เดี๋ยวเราเลี้ยวก็ได้
ไหวป่ะไหวป่ะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วอยู่เฉยอยู่เฉย
ไปไม่ได้แล้ว
ท้ายนะ ท้ายนะหนึ่งสองสาม
โอ้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย ไหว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  โอ้ ใจเย็นใจเย็น
อ๋อไปไปทางนั้นน่ะ วางยาก็ไม่ต้องคุยอะไรเงี้ย
โอ้ยเสียงเคก
ต้องมา มานี่ดีกว่าโย ทางหินเนี่ยมาทางหินนี่
เฮ้ย เออไปเอ้ย เอ้ยเหลือไว้คนหลังบ้างเว้ย มา พี่กุ้งกุ้มกลิ่ม
เดี๋ยวอย่าลืมเท่นะ เอามาแล้วสามร้อยมาแล้ว
อันนี้เลยดิเออเออ
สามร้อยทางนั้นน่ะ
ยกอยู่ในป่า ครับ อันนี้พี่พี่ อะไรตกใจอะร้องดังๆนี่ตกใจเหรอ ฮะ
โอ๊ยทำไมไม่มาทางสามสี่แล้ว
ตุลักทุเลยิบหาย
อ๋อนั่นแหละ
กำลังสวย แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาใหม่พี่
เราตั้งหลักนิดนึงบอกไอ้ที่อะไรหมดแล้ว
เฮ้ยอย่าไปปล่อยปล่อยปล่อยอย่าช่วยช่วย
เดี๋ยวไม่ได้ภาพสวยๆ
เออ
แล้วแล้วลุงปักแล้วนะข้างนอก
ทำไรอ่ะ
ปิดแล้วนะ
วิดีโ
แล้ว
จะลงมาอะไรดู
อ
ว่าเขาจะเอาไปโลว่ามิทติ้งนี้จะมาดีไม่มาดี
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยพี่กุ้งหักนู่นเลย
ขึ้นเลยพี่ขึ้นคอมขึ้นคอม
ลงแล้ว
ลงอย่างนั้นไม่ได้
เฮ้ยไปนู่นเลย หักขวาไปเลย
แต่เวลานี้ให้เขาขึ้นคล่อมนะเวลาผู้หญิงไม่มีเปลี่ยนให้หมอขึ้นคล่อมแทนบ้างล่ะ ไม่อยากลองเงี้ยไม่ใช่ง่ายๆ ขนาดจะยืนยังยากไม่ใช่ขึ้นข้อเลย
ลงแล้วขึ้นยากแล้ว
โอ้เป๋นี่ลงลึกแล้ว
ยกขาไหวไหมน่ะ
ลึกแล้ว แม่บอกให้เมียบอกให้อยู่บ้านอยู่กล้องอย่าไปอย่าไปก็พยายาม
จับไปจับจับรถไป
เดี๋ยวก็จะเป็นลม
เอาเอาจับไว้จับไว้ก่อนเอาคืนให้พี่ด้วย
ขี่เลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เจ้าของรถขี่เอง
รถเป็นเจ้าของรถใช่ป่ะ
เอาบังกล้องก่อนใช่ไหม
อย่าบังกล้อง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  โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
วิดีโออยู่ เดี๋ยวผมลงไปเอาอีกคันเลยแต่ตอนนี้วิดีโออยู่
นี่นะครับ ทางนี้คือจุดหนึ่งเองนะครับนี่คือจุดหนึ่ง
ลากไป
ก็ค่อนข้างจะ
คุณเกรียงไกร
นิดหน่อยครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่ไหม
พี่กุ้งเกรียงไกรครับเด็กพิษโลกส่งเข้าประกวด
โอ้จะรีบจริงเลย
นี่ครับต้องมีอย่างน้อยห้าครับ
ดูข้างล่างเลยเอา ลูกเนี้ย
โอ้ ล้มแล้วครับล้มแล้วครับล้มแล้วรีบยกลงแล้วแหละครับแม่โอ้ย
เอาข้างล่างข้างล่างไว้คน
เอายังไม่ดีนี่หว่า
เดินเดินหน้ามาหน่อย
อีกหนึ่งคันครับเหลืออีกหนึ่งคัน
ตายแล้วเรื่องเดินไป
โอ้โห ผมพ้นน้ำเดี๋ยวฝั่งกันเลยเลยอ่ะ
อืมก็ไปใหญ่เลย ไม่สงสารคนหลังเลย โอ้ยแต่วันวันจับนี้ของตรงนี้มือให้มีมาโอ้
มาแล้วครับอีกหนึ่งคันครับ
ก็เอารถน้ำไปจอดไว้เตรียมไว้คันนึงไว้นี่เลย น้ำล้างสองชั่วโมงไปจบ
อย่างน้อยๆต้องมีห้าหกครับ ตอนนี้รวมใจกัน รวมใจกันมากแล้วครับ โอ้
อันนี้ดีกว่าเพื่อน ไปอีกไหมเนี่ย
ย
กูให้กูลงไปกูไม่ขึ้นมาเนี่ย
นี่นี่นี่เป็นเทคแรกนะครับจุดหนึ่ง
นี่ขนาดยังไม่ได้จัดงานนะครับ
นี่แค่ทีมสำรวจนะครับ จุด มาเทสเส้นทางให้ถ้าฝนตกมันจะเป็นสภาพนี้ครับ
หาทางให้เขาใหม่แล้วมั้ง
นี่ครับ
พี่โก้เขา สัมภาษณ์เลยครับผม
<laughs>
ตรงนี้สั้นสุดใกล้สุดแล้ว
นี่จะ